สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ root นะครับ โทรศัพท์ ซัมซุงนะครับ Galaxy เอ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ ก็ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็ หลายๆท่านที่เคย root อาจจะเจอปัญหาว่า root แล้ว root หลุดนะครับ ก็คือ restart หรือปิดเครื่องไปแล้วเปิดมาใหม่ นะครับ แล้วก็ root หลุดนะครับ ตัวนี้ก็จะมา แนะนำวิธี การ root นะครับ แบบไม่หลุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ ห้าสิบ นะครับ อันนี้เราก็มาเข้าสู่กระบวนการการ root นะครับ เริ่มแรกจากที่ โทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ ก็โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็จะต้องทำการ unlock โอ อี เอ็ม นะครับ แล้วก็ unlock bootloader ด้วยนะครับ สองอย่างนะครับ เข้าที่การตั้งค่านะครับ มาที่ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ ไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ แล้วก็หมายเลขรุ่นตรงนี้นะครับ เรากดซ้ำๆนะครับ อ่า เปิดใช้งานโหมด ผู้พัฒนาแล้วนะครับ ก็กด back กลับนะครับ สองครั้ง เราจะพบเมนูใหม่ขึ้นมานะครับ ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงหัวข้อนะครับ การปลดล็อก โอ อี เอ็ม นะครับ ตรงนี้ปิดอยู่นะครับ ให้เราเปิดนะครับ ครับ กดเปิดใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ การแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ให้เราเปิด นะครับ กดตกลงไปครับ อันนี้ก็จะเป็นการ เปิดการปลดล็อก โอ อี เอ็ม แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ unlock bootloader นะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราทำการปิดโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมถอดโทรศัพท์ออกมาก่อนนะครับ ก็ ทำการปิดโทรศัพท์นะครับ เมื่อโทรศัพท์ปิดสนิทแล้วนะครับ ให้เรา กดปุ่มนี้นะครับ อ่า วอลลุ่ม บวกกับลบนะครับ ค้างไว้ครับ สองปุ่มคู่เลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วให้เรา เอาสาย ยู เอส บี ที่ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องสาย ยู เอส บี ที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ เสียบเข้าที่ นะครับ มือถือนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเราจะทำการ unlock นะครับ device unlock mode นะครับ ตรงนี้ให้เรากดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ตรงนี้ กดค้างไว้นะครับ สักครู่หนึ่งอ่ามานานนี้แล้วนะครับ หน้าจอก็จะถามว่า อ่า unlock boot loader นะครับ จะปลดล็อกไหม boot loader นะครับ ด้านล่างจะบอกว่ากด volume บวก เพิ่มกดเพิ่มเสียงนะครับก็คือ อ่า unlock bootloader นะครับ ส่วน กด ลดเสียงเนี่ยคือจะไม่ไม่ unlock bootloader นะครับ แล้วก็ restart นะครับ อันนี้ให้เรากด เพิ่มเสียงครับตรงนี้ ที่โทรศัพท์นะครับ เพิ่มเสียง นะครับ โทรศัพท์จะ restart นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เป็นคำเตือน ว่าโทรศัพท์ถูกปลดล็อก unlock bootloader นะครับ ก็คือโดนปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอสักครู่รอจนกว่าจะ บูตเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องตั้งค่าใหม่นะครับ ระบบอาจจะล้างค่า นะครับ ในมือถือเราทั้งหมดนะครับ อาจจะเหมือนกับการซื้อเครื่องใหม่นะครับ ตอนเราเปิดโทรศัพท์มาใหม่อาจจะต้องตั้งค่าใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถึงหน้าจอนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเหมือนตอนที่เราซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อบูตกลับเข้ามาในระบบแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปดูที่ตั้งค่านะครับ จุดสังเกตนะครับ ต้องไปเปิดโหมดนักพัฒนาใหม่นะครับผม เข้าที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ กดที่ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ หมายเลขรุ่นครับ กดซ้ำๆซ้ำๆครับ แบ็กกลับสองทีนะครับ ไปที่เมนูการเลือกผู้พัฒนานะครับ นะครับ การแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ เปิดนะครับ กดตกลงนะครับ ส่วน โอ อี เอ็ม ยังไม่ขึ้นมานะครับ โอ อี เอ็ม ยังไม่ขึ้น ก็ ยังไม่ขึ้นให้เรา เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ลอง restart ให้ เมนู โอ อี เอ็ม ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ Wi-Fi ก่อนครับ ใส่ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นให้เรา รีสตาร์ทมือถือก่อนนะครับ ครับเมื่อรีบูตเสร็จแล้วลองเข้าไปดูใหม่นะครับ ก็จะเห็นนะครับ การปลดล็อก โอ อี เอ็ม นะครับ ตอนนี้จะไม่สามารถปิดได้แล้วนะครับ จะเป็นการเปิดถาวรแล้วนะครับ จะเป็นตัวสีเทา นะครับ ปิดไม่ได้แล้วนะครับ อย่างนี้คือ เรา ปลดล็อก โอ อี เอ็ม แล้วก็ ปลดล็อก Bootloader เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการ แฟลช ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับ เพราะเราจะแฟลช ROM ผ่าน แอป ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มจากการดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์นี้นะครับ สามไฟล์นี้นะครับอยู่หน้าจอคอมนะครับ ก็จะมี ไฟล์ magisk นะครับ แล้วก็ ที ดับเบิลยู อาร์ พี แล้วก็ ROM ด้วยนะครับ ก็โหลดสามไฟล์นี้ลงมาไว้ในเครื่องเลยนะครับ ก็จะไปอย่าง รวดเร็วนะครับ ส่วนลิงก์นี่ ผมจะ ลงไว้ให้นะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ให้โหลดสามไฟล์นี้มา อันนี้ผมจะไม่ได้ดาวน์โหลดให้ดูนะครับ ก็คือต้องใช้สามไฟล์นี้นะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็จะได้ไฟล์ นะครับ ตามนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้สามไฟล์นี้นะครับ เสร็จแล้วเราต้องใช้โปรแกรม ODIN นะครับ นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ก็จะเปิดตัวนี้นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็เปิดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ กดโอเคนะครับ ก็จะได้ ODIN ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วให้เรา ตรง option นะครับ ตรงนี้ ให้เราเอา auto reboot ออกนะครับ เสร็จแล้วไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ จะมีสองตัวนะครับที่เราจะต้องก๊อปไว้ในเครื่องนะครับ ก็จะมี magisk นะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับกับ Ultimate R นะครับ เอ ห้าศูนย์ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ วี สาม นะครับ .zip นะครับ ตัวนี้เราจะต้องก๊อปไว้ในมือถือนะครับ หรือถ้ามีเรามี การ์ดนะครับ มีมีการ์ดเราก็ เอาไฟล์ก๊อปใส่การ์ดก่อนนะครับ ใส่การ์ดเสร็จแล้วก็เราก็ใส่ไว้ใน มือถือของเรานะครับ อย่างของผมเนี่ยใช้การ์ดนะครับ ก็จะก๊อปไฟล์ใส่การ์ดไว้แล้วก็เอามาใส่ในมือถือนะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะใช้ไฟล์ในการ์ดเนี่ยตอน ที่เรา ลง ที ดับเบิลยู อาร์ พี เสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราก็จะเปิดโปรแกรม ที ดับเบิลยู อาร์ พี ขึ้นมาเพื่อ flash ROM นะครับ ที่อยู่ในการ์ดนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็ใครมีการ์ดก็ก๊อปใส่การ์ดแล้วก็มาใส่ในถาด ถาดได้เลยนะครับของมือถือ กลับมาที่โปรแกรม ODIN นะครับ ตรงนี้ก็ เมื่อสักครู่บอก option นะครับ ไปเอา Auto Reboot นี่ออกนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วตรง เอ พี นี่นะครับ เอ พี กด เอ พี ปุ๊บ หาให้เรา เลือก ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับ ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ตรงรุ่นเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ลิงก์สำหรับโหลดนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ชื่อไฟล์นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ ปิดโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อปิดโทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือให้เราทำการกดปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงค้างไว้นะครับ แล้วก็เอาสาย ยู เอส บี ที่ต่อเข้าคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเสียบนะครับที่มือถือครับยังกดอยู่นะครับ แล้วก็เสียบ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ นี่นะครับ ให้เรากด volume เพิ่มนะครับ เพิ่ม volume นะครับ เพิ่มเสียงนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดโหมดนะครับ ครับ ก็จะสู่หน้าดาวน์โหลดโหมดนะครับ downloading ตรงนี้นะครับ ส่วนหน้าจอคอมนะครับ หน้าจอคอมก็จะโชว์ ad แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการ กด Start ที่ คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ กดปุ่ม Start ได้เลยนะครับ Start อยู่นี่นะครับ กด Start หน้าจอมือถือก็จะวิ่งนะครับ ครับเมื่อแฟลชเสร็จเรียบร้อยแล้วจะขึ้นพาร์ทสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาขั้นตอนนี้ไม่ต้องถอดสายออกนะครับ ให้เราทำการกดลดเสียง พร้อมกับปุ่ม power ค้างไว้นะครับ ลดเสียงพร้อมกับปุ่ม power ค้างไว้เมื่อเครื่อง ดับก็คือหน้าจอดับลงไปแล้วนะครับให้เปลี่ยนเป็น กด เพิ่มเสียงและปุ่ม power ค้างไว้แทนนะครับ ดูตามนะครับอันนี้จะต้องไวนิดนึงนะครับ ลดเสียงกับปุ่ม power ก่อนนะครับค้างไว้หน้าจอดับแล้วเปลี่ยนปุ่มเป็นเพิ่มเสียงนะครับ ครับเปลี่ยนเป็นเพิ่มเสียงครับกับปุ่ม power ครับ ค้างไว้สักครู่นะครับ จนกว่าจะขึ้นโลโก้ ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับ
อันนี้
อ่ามาแล้วปล่อยได้ครับ
ความฝัน
ครับมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราเข้าที่ไว้ก่อนนะครับ กด format data นะครับ พิมพ์ yes เข้าไปนะครับ yes yes นะครับ ตรงนี้แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม home นะครับ ไว้อีกทีนึงนะครับแล้วก็ advanced ไว้นะครับ เลือกตามนี้เลยนะครับดูช้าๆนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ทำการสไลด์เลยครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับกดปุ่ม Home อีกครั้งนะครับ กดที่ Install นะครับอันนี้ผมใส่การ์ดเข้าไปแล้วนะครับ ใส่การ์ดเข้าไปแล้ว นะครับให้เราทำการกด Select Storage นะครับตรงนี้ แล้วก็เลือก Micro เอส ดี card นะครับตรงนี้ นะครับกดโอเคครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนนะครับหา นะครับไฟล์ ROM นะครับ Ultimate ที่ผมบอกนะครับ Ultimate R นะครับ เอ ห้า ศูนย์ ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ วี สาม ดอท ซิป นะครับตัวนี้ แตะเลือกนะครับเสร็จแล้วก็กดสไลด์ไปเลยครับ แล้วก็รอครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาสักพักนะครับ ครับเมื่อมือถือ ขึ้นลักษณะนี้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราไว้หนึ่งรอบนะครับ ใส่เลยครับ เสร็จแล้วก็ Reboot System นะครับ ขึ้นหน้าจอนี้ก็ตั้งค่าปกตินะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใส่ Wi-Fi ได้เลยนะครับ วันนี้ผมใส่รหัส Wi-Fi ก่อนนะครับ กดถัดไปนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่ Gmail ของเรานะครับ หรือใครจะข้ามก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ Gmail สักครู่ ตรงนี้ก็ใส่ รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ ฉันยอมรับ ตรงนี้ไม่คืนค่านะครับ เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมอีกทีแล้วกดยอมรับครับ ตรงนี้ ล็อกหน้าจอนะครับ อันนี้ยังไม่ตั้งนะครับ ก็กดข้ามไปเลยนะครับ ใครจะตั้งไม่ตั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ตรงนี้ผมก็กดข้ามเช่นกันครับ ข้ามเลย นี่กดเสร็จเลยนะครับ นี่กดภายหลังไปนะครับ กดใช่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ บูตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมี magisk นะครับ มาอยู่ในเครื่องอยู่นะครับ แต่แตะแล้วติดตั้งไม่ได้นะครับ เราจะต้องติดตั้งผ่านไฟล์ เอ พี เค นะครับ นี้ก่อนติดตั้งนะครับ ให้เรา นะครับ ปิด Play Protect ไปก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการ บล็อกแอปหรืออะไรนะครับ ปิด Play Protect ไปเลยนะครับ ปิดทั้งสองอันเลยนะครับ ปิด Protect เสร็จแล้วก็เข้าที่ตั้งค่านะครับ ไปเปิด โหมดนักพัฒนาก่อนนะครับ เข้าเกี่ยวกับ โทรศัพท์นะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ หมายเลขรุ่นนะครับ แตะซ้ำๆไปครับ back สองครั้งนะครับ ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ การแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ แตะเปิดไป กดตกลงนะครับ ดูที่ตรงนี้นะครับ ก็รุ่นเครื่องก็ยังเป็น galaxy a50 อยู่นะครับ ก็คือจริงๆแล้วตัวนี้ ROM ตัวนี้ที่ที่แฟลชลงไปก็เป็น ROM ของ เอ ห้าสิบ นี่แหละครับ แต่ว่าเป็น ROM ที่มีการแก้ไขเพื่อฝังไฟล์ตัว Magisk ลงไปไว้ใน ROM นะครับ เพราะถ้าใช้ ROM ศูนย์ ROM เดิมครับ เวลา เรามา root แล้วนะครับ ก็ บางที root จะหลุดนะครับ แต่ถ้าเป็น ROM ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วเราทำการติดตั้ง Magisk เข้าไปนะครับ ตัวนี้ เข้าที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ ไปที่ เอส ดี card นะครับ เพราะว่าผม ใส่แอปไว้ในนี้นะครับ ก็ใช้ตัว Magisk ตัวสอง ขออภัย ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ใช้ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้กดการตั้งค่านะครับ แล้วก็เปิดนะครับ ก็แบ็กหนึ่งทีนะครับ ตัวนี้ก็กดติดตั้งเลยนะครับ Magisk เสร็จแล้วกดเปิดเลยนะครับ ครับ ระบบจะให้รีบูตหนึ่งครั้งนะครับ เราก็กดตกลงไปเลยนะครับ นะครับ อ่า Magisk จะมามีโลโก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ นะครับ ก็จะมี Super User ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ เปิดได้เลยฮะสามารถเราสามารถ เปิดสิทธิ์อนุญาต Super User ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำกัน เท่านี้นะครับ ก็เป็นวิธีการรูทสำหรับ เอ ห้าสิบ โดยเฉพาะนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ เท่าที่ลองมาก็อย่าง เอ สองสิบ เอ สามสิบ ก็สามารถใช้วิธีการรูท ผ่าน magisk แบบปกติได้นะครับ ส่วน เอ ห้าสิบ ตัวนี้ จะมีปัญหานะครับ ต้อง flash ROM นะครับ ตัวที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วลงไปนะครับ ก็คลิปนี้มาแนะนำกันเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ